อันนี้เป็นการเล่นแบบ general reading เป็นการเล่นแบบพลังงานรวมนะคะ เป็นการอ่านไพ่เพื่อให้เห็นจุดยืนในปัจจุบันให้ชัดเจนขึ้น เพื่อที่จะหาหนทางแก้ไขปรับปรุงจิตใจตัวตนเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าในอนาคต มันเป็นการใช้ไพ่เพื่อหาแนวทางหาคำชี้แนะในการแก้ปัญหานะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่แม่หมอก็ได้ เลือกไพ่ไว้แล้วนะคะ เขา คิดอย่างไรกับคุณ รู้สึกอย่างไรกับคุณ ความรู้สึกของเขาหรือเธอในตอนนี้เนี่ย เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยคือสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับเขามาก คือคนที่ใช่ในใจของเขา คือคนที่เขาตั้งใจไว้ว่าจะ ให้เป็นแม่ของลูก เป็นพ่อของลูก เป็นคนที่ใช่ เป็นคำตอบสุดท้ายในชีวิตความรักของเขา แต่ทีนี้สิ่งที่เขาก็ทำลงไปเนี่ย กลับทำให้คุณต้องจากไป กลับทำให้คุณ รับไม่ได้ หรือว่าอยู่ไม่ไหวอีกต่อไป ตอนนี้คุณน่าจะเดินจากเขาไปแล้ว ความรู้สึกของเขา ก็คงจะแย่มาก แล้วก็จะพยายามที่จะ ทำยังไงที่จะให้ได้คุณกลับคืนมา น่าจะพยายามทุกวิถีทางเลยค่ะ แต่ แต่ตอน ณ ตอนนี้ปัญหาคือว่าความรู้สึกในใจของคุณก็คือจบ คุณคิดว่าคุณจะจบแล้วล่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าความหวั่นไหว ความอ่อนไหว ความไม่เข้าใจ หรือว่า อ่า ความเข้าใจผิด หรือว่ามือที่สามที่เข้ามา แต่ณจุดนี้เนี่ย ไม่ว่าจะมีมือที่สามหรือไม่นะคะ หรือเป็นแค่ความอ่อนไหว อ่า ความตั้งใจของเขาก็คือ เขาก็คืออยากจะให้คุณเป็นที่หนึ่ง อยากจะให้คุณกลับมา เขาก็คงจะพยายามทุก ทุกวิถีทางแหละค่ะ ที่จะให้คุณกลับมา เพราะว่า อ่า เป้าหมายในใจของเขาก็คือการมีครอบครัวที่อบอุ่น เขาอาจจะ ถ้าเขามีคนใหม่จริง เขาก็คงจะต้องแก้ไขตัวเอง แล้วก็ เดินจาก เดินจากไปเพื่อที่จะเลือกคนที่ใช่ ก็คือเลือกคุณ กลับไปงอนง้อขอคืนดีคุณ กลับไปขอโอกาสอีกสักครั้ง แล้วคุณที่ว่าใจแข็งเนี่ย ใจแข็งอย่างไรก็ตาม ก็คงจะให้โอกาสเขาอีกสักครั้งแน่นอนล่ะค่ะ เพราะว่า อ่า คุณทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่ เขาเรียกว่าอาจจะเป็น อ่า คู่ คู่กรรมกัน อาจจะมีบางส่วนที่อยู่ด้วยกันแล้วอาจจะไม่เข้าอกเข้าใจกันบ้าง แต่ว่า ท้ายที่สุดแล้ว ความรักความเห็นใจมันจะชนะทุกอย่างอะค่ะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ ให้คำแนะนำกันนะคะ ว่าจะทำยังไงให้ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เอ่อ มันดีขึ้น เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ควรจะปรับปรุงแก้ไขยังไง ถ้าดูจากไพ่ชุดแรกเนี่ย วิธีการปรับปรุงแก้ไขก็คือจะต้อง อ่า เขาเรียกว่าอะไร จบปัญหา ปัญหาเรื่องที่ผ่านมาก็คือจบ จะต้องไม่เอากลับมาพูดอีก เมื่อเรากลับมาดีกันน่ะนะคะ เพราะว่ามันมีแต่จะสร้างปัญหาให้มากขึ้น ให้คำแนะนำใบแรกก็คือ past อืม ก็คือใช้ ใช้ความรักที่คุณมีเนี่ยเป็นพลังงานในการขับเคลื่อนให้มันผ่านอดีตไป เราจะมีแต่อนาคตร่วมกันทั้งนั้นเท่านั้น เรื่องของอดีตเนี่ยเราคงจะต้อง เอ่อ ปล่อยให้มันจบไป ให้มันเป็นบทเรียน เพราะว่า อ่า ถ้าไม่มีอดีตในวันนี้ บางทีมันก็อาจจะไม่สามารถทำให้เรา ทำให้เราถีบตัวเองขึ้นไปสู่จุดที่มันดีกว่าได้ บางทีบทเรียนของความเจ็บช้ำของความไม่เข้าใจในครั้งนี้ อาจจะทำให้คุณและเขาเนี่ยปรับตัว ปรับตัวกันมากขึ้น อยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจมากขึ้น มีความเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นนะคะ ใบที่สองก็คือ peacefulness อันนี้เขาเรียกว่า ความสงบสุขนะคะ อืม มัน อ่า ให้อารมณ์ประมาณว่า คุณเนี่ยจะต้อง อ่า balance ความ อ่า balance อารมณ์ balance จิตใจ ให้มัน ให้มันดี ให้มัน อ่า มีความสุข แล้วมันจะทำให้ความรักของคุณเนี่ย มีความสุขด้วย มันจะนำพาให้ความรักของคุณเนี่ยมีแต่ความสุข ความสดชื่นนะคะ จิตวิญญาณภายในของคุณ เมื่อจิตวิญญาณภายในของคุณมีความสุข การแสดงออกภายนอกมันก็จะมีความสุข สำหรับไพ่คำแนะนำก็ใบที่สามก็คือ อ่า priority อืม เป็นการจัดลำดับความสำคัญ น่าจะประมาณว่า บางทีเนี่ย เมื่อเขามาง้อขอคืนดี หรือว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น บางทีเราอาจจะอยากจะจบแล้ว อยากจะไม่ดี หรือว่า ไม่อยากจะกลับมาอีกแล้ว แต่ทีนี้พอเราดูแล้วว่า โอเค เราต้องมีจิตใจ